อันนี้เราจะเช็คตัว V กันนะคะ ก็คือเวลาตักขึ้นมานะคะทำให้มันตั้งฉากอะค่ะ แล้วให้มันทิ้งตัวลง แล้วเราก็ลองดูความหนืดอะค่ะ ว่าเราอะพอใจแค่ไหน อันนี้นะคะก็คือเป็นความหนืดที่ค่อนข้างหนืด แต่ก็เป็นตัว V วันนี้แม่น้องอยากลองอบแบบหนืดๆหน่อย จะไม่เอาเหลวมากอะค่ะ ก็จะประมาณเนี้ย ก็คือตักขึ้นมาให้มันตั้งฉากแล้วดูการทิ้งตัวค่ะ ว่าลองนับดูว่ามันจะหยดตอนไหนอะค่ะ มันจะทิ้งตัวตอนไหน เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย ตั้งฉากไว้ แล้วก็ปล่อยให้มันทิ้งตัวลงมา อันนี้ได้แล้ว อันนี้ค่อนข้างหนืดเลยแหละ ก็ดูแล้วกันมันเป็น V ไหม เป็น V ที่เราอยากได้หรือเปล่า ตั้งฉากไม้พายไว้นะคะ อย่าตะแคง ตอนนั้นแม่น้องไปสอนที่บ้านแล้วนักเรียนเขาตะแคงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็พยายามเขย่าเขย่า มันก็ไม่ลงสักที แต่ถ้าเราแบบตามแรงโน้มถ่วงของโลกอะค่ะ ตั้งฉากแล้วปล่อยมันทิ้งตัว มันจะลงมาได้ดีกว่า และสม่ำเสมอกว่า หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ใช้นิ้วมือเราเนี่ยแหละ จีบ แล้วดูว่ามันเป็นจะงอยไหมเนี่ย มันก็จะเป็นจะงอยแบบนี้นะคะ มันจะโค้งๆงอๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ก็คือใช้ได้ มีเช็คได้สองแบบนะคะ